One more, yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมภูในช่อง PHUPLAYS นะผมก็วันนี้เราอยู่เกม Minecraft หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ในการเอาชีวิตรอดแบบ mod เหมือนเดิมนะผมก็หลังจากที่เอ่อ part ที่แล้วนะครับผมเราลงถ้ำใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วก็เราก็ทิ้งของนั่นนู่นนี่เอาไว้ในถ้ำเยอะแยะเลยใช่ไหมเออวันนี้ผมก็เลยจะแบบจะแบบมา มาเอาเอ่อเขาเรียกไงใน part นี้นะผมตั้งใจว่าจะทำแค่แบบเอาของขึ้นขึ้นมาจากในถ้ำนะผมโดยการเอารางรถไฟที่เราไปขุดมาใน part ที่แล้วเนี่ยทำนะผมโอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยว ผมก็จะว่าจะทำไอ้ของพวกนี้แล้วก็ลงไปในถ้ำก่อนนะผมแล้วก็ค่อยขึ้นมาใหม่ ลงไปเก็บของไอ้ตรงตะกล่องตรงนั้นท่านผู้ชมจำได้กล่องกล่องตรงนั้นอ่ะเออ นั่นแหละไอ้พวกนี้เหล็กผมว่ายังไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะ ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม อันนี้ปล่อยมันไหม้ไปนะผมปะเดี๋ยวเราไปต่อเลยไปอันนี้ต่อเลยนะผม เออผมต้องการอาหารซะหน่อย เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะผมอาหารเดี๋ยวเราไปผจญภัยอาหารเหลือสิบหกได้อยู่นะผม อยากจะใส่รั้วให้หมู่บ้านนะผมผมอยากจะทำอย่างนั้นมาก ตัวอะไรอ่ะอุ้ยม้าม็อบ เอานี่สลามเฉย เอาเราเลี้ยงแกแล้วกันนะรีบๆโตเด้อ อืมแมนติคอร์ อุ้ยพ่อมดครับผมวิท อุ้ยหมาป่า นั่นไง มาแล้วไง เอาแต่ภาระให้ มาครับ อืม มันเอาบล็อกอะไรอ่ะบล็อกทรายอ่ะ มาครับ โหเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช้เล่น เอาดีครับ มาเจ้าสลาม ฉันจะเลี้ยงแกไว้แล้วกันนะ ไม่ดีครับอุ้ยมา อืม เอาไปไหนแล้ววะ อืม เอา อืมเอา เอาท่านผู้ชม ผมจะฆ่ามันได้อยู่แล้วอะ ว่าไอ้เจ้าสลามเจ้ายังเป็นเด็กอยู่นะค่อยๆโตไปเด้อ อุ้ยท่านผู้ชมผมเกือบจัดการมันได้แล้วแท้ๆ ฝากไว้ก่อนเถอะ อย่าตามมานะอยู่นั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ช้างแปลนแปลน ไปเดี๋ยวเราไปลงทางนี้เหมือนเดิมนะผมท่านผู้ชม เราจะไม่ทำลายเจ้าเจ้างูไม่ต้องห่วง ไป อืม วับแบบ อืม วาร์ปโคตรเก่ง วาร์ปโคตรเก่งอะครับ อืม โอเค เนี่ยไอ้น้อง นี่ทางลงอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ทางลง ก็เดี๋ยวเราจะ ทำไอ้อย่างนี้ไว้ แซน ใครอีกหน่อย เอ่อ เอาสัก ตรงนี้ นี่ ฮ่า ท่านผู้ชม บอกเลยโคตรเฟี้ยว อืม อืม ลงทางนี้ อุ้ยไม่พอจริงด้วยท่านผู้ชม ไม่พอ ไม่พอ อืม เพลินเลยครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ โอ้ my god อืม นี่มันเหลี่ยมอันตราย อืม ผมจะทำอย่างนี้ดีกว่า โอเค โอเค ได้มานิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ เฮ้ย ผมว่าถึงอยู่นะ ถึงอยู่นะอะไรวะ เอ่อ ผมจะลงไปทางไหนอะ ตรงนี้เหรอ ทางนี้ อ๋อ นี่ไง ใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม อีกนิดเดียว เอ่อ ผมจะต่อไปยังไงดี นี่ ลงทางนี้ ของด้านล่าง ผมต้องการจะให้ไปจอดอยู่ตรงด้านหน้า เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ประหยัดบล็อก อ๋อ ลงตรงนี้สินะ ตรงเนี้ยดีสุดผมว่า อือหือ เหลี่ยมไม่ดี อืม อืม อุ้ย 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 นี่ ไม่เป็นไรนะน้อง อืม อุ้ย โอ้จีน จีสัน โอ้อีกแล้ว ขยันตกจริงๆผมเนี่ย โอ้จีสัน อืมไอ อืม อืม วิถ้าได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ <laughs> ได้อยู่เด้อ <laughs> ได้อยู่เด้อติดแล้วผมเดี๋ยวก่อนนะ นี่ แล้วก็ ผมต้องการเหลี่ยมตรงนี้ นี่ ไอ้แมงมุมอย่านะ นี่ ชับชับ ชับชับ ชับ แล้วก็ชับ ชับชับตีท่านผู้ชมโอ้โห เออไป รถรางไหมครับผม อุ๊ย จี้สุด โอ้ นี่ไงว่าแล้วเสียงอยู่ไหน อืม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 เลือดเยอะนักเราเราอะ อุ้ยนั่นมัน เอาไว้ก่อน ตัวฝั่งนี้ยังนะผมยังไม่ได้ผจญภัยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราขอ อ่าวางรถนี่ cobblestone อยู่ไหนหมด cobblestone โดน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  ผมจะทำเป็นรถไฟขึ้นไป นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มา โอเค อ่าผมจะส่ง ทุกอย่างขึ้นไปบน ด้านบน มาไอ้น้อง ไปไปไป เก็บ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  แล้วก็บล็อกนี่บล็อกนี่เลือดนี่ นี่อย่างคลุ้มอย่างเฟี้ยวอย่างคืออย่างเจ๋ง ปื๊ดแล้วก็อันนี้ นี่ โอเคประมาณนี้ ผมจะลองดู ผมจะ อยู่ตรงนี้ อ๋อทำอย่างนี้ โอเค ไปไอ้น้องไปแล้วผมท่านผู้ชม เอ้า ไม่ไม่เออ เออ กำลังเท่อยู่เลย ไป เอาเหรอแบกไม่ได้เหรอ โอ้ไม่นะ ไม่ อ๋อมาถึงแล้วนี่ อ๋อเดี๋ยวผมไปต่อจากตรงนี้ไปบ้านด้วยนะท่านผู้ชม อุ้ยอย่าลงลูกอย่า โคตรเท่ท่านผู้ชม ไม่เออ นี่ บอกเลยโคตรเท่ผมจะต่อไปบ้านด้วยนะอืม ทางไหนมันใกล้อ่ะ อืมผมต้องออกจากทางนี้แน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงนะท่านผู้ชม รู้สึกไม่มั่นใจ กับเส้นทาง อืมหืมขยันถ้ำเยอะจัง มีถ้ำเยอะจัด อุ้ยงูงูงู อุ้ยโคตรเจ๋งนะผู้ชมเดี๋ยวผมไปต่อทางรถไฟมาบ้านด้วยนะ โอ้ยใช้งบเยอะพอสมควรเด้อ อุ้ย creeper creeper อย่า อย่านะน้อง บ้านพี่พี่ยังมีลูกมีเมียอยู่ อ๋อฮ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 อ อุ้ย แล้วก็ โอเค ต้องต่อข้ามน้ำไปแล้วเนี่ย เอามาจอดสัก ตรงนี้ผมว่าน่าจะดีนะท่านผู้ชม โอเคผมจะทำตรงนี้อะไรเป็นรางจอดรถไฟ อ๋อ ว่าจะ เอ็น พี ซี หลบหน่อยเพื่อน อ่าผมจะใช้เป็นอันนี้ ไป ซอมบี้มาอีก ผมว่าได้สร้าง iron golem ไว้ละเดี๋ยวนะ ขี้เกียจปกป้องหมู่บ้านเดี๋ยวเอา iron golem จัดการ นี่ ผมจะเชื่อม ให้มันทะลุตรงนี้ไปเลยมันดีไหม อืม อืม น่าจะดีนะท่านผู้ชม เอาตรงเนี้ยผมทำผมให้แบบมันมันข้ามสะพานไปเลยดีกว่า เออนี่ อืม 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 หนึ่งสองจากข้างฝั่ง ยอ อืมอืมอืม หนึ่งสองจากข้างฝั่ง หนึ่งสองจากข้างฝั่ง สามอุ้ย สามขึ้น อืม อืม เอาไว้ก่อนตรงนี้แหละ อืม นี่ท่านผู้ชมได้อยู่นะ ตอนนี้เราใช้บันไดแบบนี้ไปก่อนนะท่านผู้ชม เออไม่ใช่บันไดดิทางรถไฟแบบนี้ไปก่อน เอื้อเต็ม เต็มแม็ก รางรถไฟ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  โอ้โห อืมจะเปลืองอยู่นะ ก็เปลืองอยู่โอ้เปลืองอยู่เด้อ อืม นั่นอะไรอะ มนุษย์หมาป่าแบร์วูฟ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน นี่ข้าวสวยนะท่านผู้ชม อันนะได้อยู่ได้อยู่ เอ่อผมขอเอาอะไรเก็บก่อนจะเก็บขอปลูกอันนี้ก่อน จึ๊บจึ๊บอ่ะอ๋อต้องสวยงาม ไป ตรงนี้มืดๆนะ ปักซะหน่อย หมู่บ้านต้องสว่างนะผมท่านผู้ชม ตรงนี้ผมเอาปักไว้เลยอะ ผมไม่ได้ใช้ทำอะไรหรอก โอเค โอ้ เอ็น พี ซี เต็มบ้าน ว่าไง ทำอะไรอยู่ อ่ะ เราเพิ่มให้ อ่ะ เราเพิ่มให้ เอ่อ มีอะไรอีกนะ มีนี่ นี่ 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 เอ่อ วัสดุ วัสดุ เก็บไว้ตรงนี้ ไอรอนอิงกอตไว้ตรงนี้ อันนี้ผมไว้ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้น่าจะพอแล้วผมว่า โอเค โอเค เอามาอันหนึ่ง เอ่อ เอาไปสักก้อนหนึ่งนะผู้ชม เฮ้ย ไม่เอา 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 ไป ไปขนของก่อน อ๋อ นี่ โอ้ มัน อุ้ย ดูมัน อุ้ย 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 อะไรอ่ะ อุ้ย ทำไม skeleton มันหลบได้นะผู้ชม อุ้ย มันหลบได้ โอ้ my god โอ้ touch เอาวัวไม่ฉีด ไม่ขวิดมาหน่อยเหรอ เดี๋ยวผมขอไปหลับกันนะ ผมรู้สึกว่ากลางคืนนี่อาจจะไม่รอดนะผม ไป เข้าบ้านละเด้อ ปึ๊บ ไป ฮึบ อื้อหือ เออ ไหนก็ทำแล้วท่านผู้ชม ผมจำได้มันมีวิธีคราฟปีกอยู่นะ เอ่อ ปีก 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 ปีกอะไรง่ายสุด ใช้ทองสี่ใช่ไหม เอ่อ ใช้ทองสี่ง่ายสุดมันน่าจะเป็น อ้าว มันใช้ diamond ด้วยนี่ อ้าว จบแล้วท่านผู้ชม เราไม่มี diamond สักอันเลยนะผมตอนนี้ จบ ห้าความฝันที่จะทำปีก โอเค เช้าที่สดใสรอเราอยู่นะผม ตอนนี้ก็ต้องใช้ระบบ manual นะผม เด้อ คือแบบต้อง ต้องแบกไปแบกมาเอานะผมตอนนี้ โอ้ลูกปลานีโม่ ไป สวัสดีเพื่อนๆไฟคลอก โอ้โหโอ้โหเพลิน ไป ขอสนุกครับไปละ ปึ๊บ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  อืมคราวนี้ไม่ลงแล้วจ้า นี่ ฟืบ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  ฟืบฟืบเดี๋ยวเราค่อยลงไปลงไปลงต่อนะผมท่านผู้ชมเอ่ออะไรที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะนี่นี่ string redstone เนาะ อ่าเอารถคราฟไปแล้วก็ เอา furnace ออกก่อนนี่โอเคประมาณนี้น่าจะได้นะผมว่า ปลาทูไม่กินสักทีเอามาดิ อืมกินเข้าไปอิ่มนาน โอเคประมาณนี้ก่อนไปกลับบ้านกันแล้วครับผมท่านผู้ชม โอ้ใช้อีกเยอะเลยอะทำรางอะอือหือ ปึ๊บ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  ค่อยๆจะมีไป skeleton หลายทีแล้ว อืม ผมขอจัดการนกกระจอกกระจอกเทศสักตัวท่านผู้ชม อ๋อได้ไก่ย่าง อ๋อนี่ไม่ยังไม่ลงนะผมเพราะค่าจะลึกพอสมควร อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันบั๊กช่างมัน ผมลงมอดเยอะมันอาจจะบั๊กนะผมธรรมดา ไป ไปไปไป ฮักใช่ไหม ฮักอืมอืม ไป อุ้ยอ๋อน่ากลัวน่ากลัวนะใช่ไหมน่ากลัวนะใช่ไหม จะให้นกกระจอกเทศมันออกไข่นะผมเลยได้ไปเก็บไข่แล้วเอาลูกมันมาเลี้ยงได้ อะไรอ่ะ ชูก้ายังไม่อยากได้ขอเข้าบ้านก่อน อุ้ยสวยนะท่านผู้ชมเหมือนสะพานเล็กๆเลย เก็บของเข้าบ้านแป๊บ ฮึบ อุ้ยมันต้นไม้ อือ อย่าปีนหน้าบ้านพี่นะจ๊ะไอ้น้อง อันนี้ใส่ไปแล้วก็เผาเหล็ก อ่านี่นี่ นี่นี่อันนี้คืออะไร Jurassic Craft Record นี่คือมัชเมลเนื้อของหนอนใช่ไหม อ่ามันคืออะไร ฟินเห็ดเห็ด เอ้ยไอ้นี่นี่ อันนี้ Jurassic Jurassic โอเคอันนี้เป็นบล็อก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  บล็อก แล้วก็ธนู เม็ดแตงโมเก็บเข้าไป โอเคอย่างนั้นก็มี lead นะผมสามารถไปจูงสัตว์อะไรก็ได้มา โอเค โอเค อ่ะ ค่อนข้างจะครบตอนนี้ อือหือ ขอขอมาดูตรงนี้แป๊บนึง โอ้สวยอยู่นะท่านผู้ชม เยี่ยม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  เดี๋ยวผมขอจัดการกับ ชูการ์เคนแป๊บนึง มา ชูการ์เคนอู้ปลาสวยดีเนอะมันมีปลาชื่ออะไรเอ่ยโกฟิตปลาทองนะผม น่าจะไปเลี้ยงสักหน่อย อืม อืมนี่ ไม่ตกน้ำใช่ไหม อืมไป อืม ต้องสวย อุ้ยชูการ์เคนปั่นในน้ำได้ด้วยผมเพิ่งรู้นี่แหละ โอเค ไป อ่ะ นี่ โอ้โหโคตรงาม โอ้โหโคตรเยอะชูการ์เคนผม อืมเยอะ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  อื้อหือเยอะ เยอะ เยอะจนแบบมันล้นอะ เออ อีกสิบแปดชิ้น ทำยาวๆไปเลยนะผม อ๋อ อ่ะ อืม อืม โอเคนะผมประมาณนี้ก่อนดูความสวยงาม เดี๋ยวมันค่อยๆโตขึ้นแล้วมันค่อยๆสวยๆไปนะผมตามนั้น โอเคประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ใน part นี้นะผมก็ลงถ้ำแล้วก็ทำการต่อรางนะผมนิดหน่อยโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรียบร้อยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปนี้เอ้ยให้คลิปนี้นะให้ช่องนี้ค่อยโตไปนะผมโอเคขอบคุณครับที่รับชมนะผมขอบคุณครับไปแล้วผมบ๊ายบายนะผมจุ๊นี่แน่นี่แน่โอ้ยโคตรสวยนะผมดูดินี่ไปแล้วแล้วผม